สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีสร้าง QR Code สำหรับคนขายสลากนะฮะเพื่อให้ผู้ซื้อสลากเนี่ยสามารถสแกน QR Code แล้วก็ยืนยันว่าเราเป็นผู้ขายสลากในราคา แปดสิบ บาทจริงๆนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่เว็บตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะเว็บที่ผมขีดสีแดงไว้ให้เนี่ยนะครับ เข้ามาที่เว็บตัวนี้เสร็จแล้วก็จะมาปรากฏหน้าแรกก็คือหน้านี้นะครับ พอมาปรากฏหน้านี้นะครับ ให้ท่านมากดตรงนี้ครับ ที่มันเป็นรูปรูปคนตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ พอกดรูปคนตัวเล็กๆตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระบบก็จะพาเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านที่เคยลงทะเบียนแล้วเนี่ย ก็จะมีให้ใส่หมายเลขประชาชนกับรหัสผ่าน แต่สำหรับว่าท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ท่านจะต้องมากดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดที่นี่เนี่ยนะครับอ่าเราก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบก็จะให้ท่านใส่หมายเลขประชาชนนะครับ ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ก็ใส่ไป พอหลังจากใส่หมายเลขบัตรประชาชนครบทั้ง สิบสาม ตัวแล้วนะครับ ก็ให้ท่านมากดตรงปุ่มนะครับ ที่เขียนว่ารับ โอ ที พี นะครับ หลังจากกดปุ่มนี้แล้วนะครับ ระบบก็จะส่งตัว โอ ที พี ไปที่โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะพาท่านมาที่หน้านี้นะครับ ท่านก็รอรับหมายเลข โอ ที พี ทางโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รหัส โอ ที พี มาแล้วนะครับ ผมก็จะมากรอกรหัส โอ ที พี ลงไปนะครับ หลังจากเรียบร้อยก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยัน โอ ที พี หลังจากเราใส่ โอ ที พี เรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยตัวอักษรอย่างน้อยๆคือ หก ตัวนะครับ ประกอบด้วยภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ภาษาอังกฤษตัวเล็ก แล้วก็ประกอบด้วยตัวเลขนะครับสมมุติว่าผมตั้งภาษาอังกฤษตัวใหญ่เป็น A ตัวเล็กเป็น A แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ครบ หก ตัวนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง A A หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หลังจากนั้นก็กดบันทึกรหัสผ่าน เอาละครับ พอกดบันทึกรหัสผ่านเสร็จ มันก็จะพาเรากลับมาที่หน้าแรกนะครับ พอกลับมาหน้านี้เราก็มาใส่หมายเลขบัตรประชาชนกับรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ พอเราใส่รหัสผ่าน เรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะพาเข้ามาที่หน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็สังเกตเห็นไหมฮะจะมีปุ่มกดสีส้มๆที่เขียนว่าพิมพ์ QR Code กดไปเลยครับ กดตรงนี้ไปหนึ่งที เอาล่ะฮะก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้น QR Code มาแล้วนะครับ QR Code ตัวนี้เป็น QR Code ประจำตัวของเรานะครับ เวลาเราไปขายหวยที่ไหน ก็เอา QR Code ตัวนี้นะครับปริ้นเป็นกระดาษไปก็ได้นะครับ ไปแปะไว้ที่แผงหวย เวลามีลูกค้ามาซื้อก็ให้ลูกค้าสแกน QR Code ตัวนี้เพื่อยืนยันกับทางกองสลากนะฮะว่าเราเนี่ยขายหวยในราคา แปดสิบ บาทจริงๆ ทีนี้สำหรับคนขาย ที่อาจจะปริ้น QR Code มาแล้วนะครับ ทำ QR Code หายต้องการจะปริ้นใหม่ก็มีวิธีทำดังนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือให้ Login เข้าระบบก่อน นะครับ Login เข้าระบบใส่หมายเลขประชาชนกับรหัสผ่านนะครับ พอใส่หมายเลขประชาชนกับรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้นะฮะก็จะไปเจอปุ่มสีส้มด้านขวามือก็กดคำว่าพิมพ์ QR Code ได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏหน้าหน้าตาของ QR Code ตัวนี้ขึ้นมาสำหรับให้เรา เซฟหน้านี้นะครับ หรือว่าแคปหน้าจอหน้านี้แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ